สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่คลับสุขภาพของนักบริหาร ให้พร้อมรับสถานการณ์การลงทุนในวันพรุ่งนี้ Executive Healthcare กับโรงพยาบาล Vejthani ค่ะ
ครับ
ก็มาเจอกันทุกๆวันจันทร์นะคะ เจอพี่หมอเจอปัด
ครับ
แล้วเราก็จะมาคุยกันว่าวันนี้เนี่ยมีเรื่องราวนะคะที่น่าสนใจเกี่ยวกับสุขภาพหรือว่าบางทีเนี่ยอาจจะเกี่ยวกับลูกๆของนักบริหารด้วย
ครับ แล้วก็เรื่องการเลี้ยงดูนะครับ
ใช่ค่ะ
อย่างที่คุณบัตรว่านะครับ ท่านผู้บริหารเองเนี่ยตอนมีลูกเล็กก็อยากให้ลูกโตไวๆนะครับ
<chuckles>
พอลูกโตแล้วเนี่ยก็จะเจอปัญหาอย่างอื่นเยอะแยะไปหมดเลย
เหนื่อยใจ
ไม่ว่าต้องเริ่มเข้าโรงเรียนคบเพื่อนนะครับ
<chuckles> ค่ะ
แล้วก็การใช้เวลาว่าง
อืม
สิ่งหนึ่งที่ท่านผู้บริหารนะครับ ที่มีปัญหาอยู่ในปัจจุบันเนี่ยก็คือเรื่องเด็กเนี่ยใช้สื่อต่างๆ เช่นเรื่องการใช้คอมพิวเตอร์
ค่ะ
นะครับ เดี๋ยวนี้เนี่ยใช้คอมพิวเตอร์ทำงานทำการบ้าน แล้วก็เลยไปจนถึงเล่นเกมต่าง
เล่นเกมนี้กลายเป็นกิจกรรมหลักของเด็กหลายคนไปแล้วนะคะบางคนบอกว่าหนักใจไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี
ๆครับ ฮะ และติดครับนะฮะคือต้องเอาชนะให้ได้เลยเกมนี้ฉันเคยแพ้ต้องเอาชนะให้ได้
<chuckles> อืม
แล้วก็ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรถึงจะเลิกได้
ค่ะ
นะครับ วันนี้นะครับจะพาท่านผู้ชมไปพบกับ จิตแพทย์เด็กและวัยรุ่นนะครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก่อนอื่นมาต้องเรียนถามก่อนเลยนะคะว่าจริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมีผู้ปกครองหรือพาลูกๆมาปรึกษาหรือว่ามีปริมาณเด็กที่ดูแล้วติดเกมแล้วก็เข้าขั้นที่น่าจะมีปัญหาเนี่ยเยอะไหมคะเท่าที่คุณหมอได้สัมผัส
ก็ปัจจุบันนี้ก็มีการวิจัยเรื่องปัญหาเรื่องพฤติกรรม
ครับ
แล้วก็สำรวจเกี่ยวกับเรื่องพฤติกรรมของการเล่นเกมนะคะ
ค่ะ
ครับ
ปริมาณของปี 48 เอง 2548 เนี่ย สำรวจว่าในชั้นของมัธยมเองเนี่ยประมาณ 80% ที่พบว่ามีเด็กเคยเล่นเกมมาก่อน
ครับ
แล้วก็ในระยะหลังก็มีลักษณะของการเล่นเกมออนไลน์
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ปริมาณของการเล่นเกมเนี่ย
อืม
ที่วัดล่าสุดเนี่ย เด็กใช้เวลาในการเล่นเกมต่อวันเนี่ยเกือบประมาณ 4-5 ชั่วโมงต่อวัน
4-5 ชั่วโมงเลยเหรอครับ
อืม
แล้วผลกระทบมันล่ะครับ
ซึ่ง ค่ะ
เพราะว่าเกมบางอย่างมันเล่นแล้วก็ทำให้รู้สึก คิดตามไปด้วย แต่บางอย่างก็ มีแต่ความรุนแรงตามข่าวหน้าหนังสือพิมพ์ ทีนี้การสำรวจตรงนี้บอกไหมครับว่าผลกระทบออกมาเป็นยังไงบ้าง
เรื่องผลกระทบเนี่ยหลักๆเนี่ยมันก็จะมีผลกระทบหลายด้านนะคะทั้งด้านร่างกายสติปัญญาด้านอารมณ์ใจคอสังคมความสัมพันธ์แล้วก็ถ้าในระยะยาวเนี่ยเขาก็คิดว่ามันก็น่าจะผลกระทบต่อเรื่องปัญหาทางด้านของเรื่องสังคมแล้วก็ศักยภาพของเด็กในประเทศเราด้วยอะค่ะ
ครับ
ค่ะแล้วทีนี้จะทำยังไงล่ะคะเพราะว่าบางทีเนี่ยสมมุติเราไปบอกว่าหยุดนะไม่ให้เล่นแล้วเด็กวัยรุ่นก็เหมือนกับยิ่งห้ามก็ยิ่งยุใช่ไหมคะ
ครับ ยิ่งยุใช่
เออแล้วก็อาจจะโมโหโกรธคุณพ่อคุณแม่ไปด้วยอย่างนี้คุณหมอจะแนะนำให้มีทางแก้ปัญหานี้ยังไงคะ
อือฮึ
ก็ต้องขึ้นกับผู้ปกครองก่อนว่าเขาตระหนักว่าลูกที่อยู่ในความดูแลเนี่ยเข้าข่ายของเรื่องการที่จะพฤติกรรมติดแล้วหรือยังเพราะว่าในบางคนเนี่ยถามว่าการเล่นเกมเนี่ยบางครั้งเนี่ยอาจจะไม่ได้มีผลกระทบมากถ้าเขามีการจัดการเรื่องเวลา
ครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็เรื่องระเบียบวินัยหน้าที่การงานของเรื่องภาระเรื่องการเรียน
ครับ
ต่างๆเนี่ยมันไม่ได้กระทบ
เล่นเกมวันหนึ่งไม่ควรเกินเท่าไหร่เกมประเภทไหนบ้างควรเล่นประเภทไหนบ้างไม่สมควร
ค่ะ ก็ระยะเวลาของการเล่นเกมเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยเราพบว่าถ้าเล่นเกมต่อวันเฉลี่ยเนี่ยไม่เกิน1-2ชั่วโมงต่อวันเนี่ย
ครับ
ค่ะ
ส่วนใหญ่ความเสี่ยงที่จะเกิดพฤติกรรมติดเนี่ยจะค่อนข้างน้อย
ครับ
นะคะแล้วก็เหมือนที่บอกว่าหน้าที่หลักๆก็คือว่าเรื่องการเรียนหน้าที่ของการที่งานที่ต้องรับผิดชอบเขายังดูแล
ค่ะ
ครับ
รับผิดชอบได้ดีไม่มีผลกระทบไอ้ประเด็นนี้มันก็จะเรื่องการที่จะกระทบกับเรื่องชีวิตประจำวันไม่มีปัญหา ก็คิดว่าเกี่ยวกับเรื่องคงยังไม่เข้าข่ายของเรื่องพฤติกรรมติดอะค่ะ
ค่ะอย่างกรณีที่บางคนบอกว่าทำไมลูกเล่นเกมแล้วก็อาจจะมีพฤติกรรมสืบเนื่องออก
ครับ
อืม
มาเห็นอะไรในเกมแล้วก็แบ่งแยกไม่ออกเริ่มรู้สึก
อืม
อืม
ว่าอุ๊ยเราอยากทำอะไรเหมือนอยู่ในเกมค่ะเรา
เหมือนอยู่ในเกมใช
ใช
จะสอน่ลูกหรือว่าบอกลูกยังไงดีอะคะ
่
ก็สิ่งหนึ่งที่เป็นปัญหาเรื่องเสี่ยงของเรื่องเกมก็คือว่า
ครับ
มีโอกาสที่จะเกิดพฤติกรรมเขาเรียกว่าหมกมุ่น
ค่ะ
ครับ
หมกมุ่นกับเรื่องเกมมากเกินไปแล้วก็มีโอกาสที่จะเกิดพฤติกรรมเลียนแบบได้
ครับ
เพราะฉะนั้นอีกด้านหนึ่งของเรื่องเกมเนี่ยผู้ปกครองก็ต้องมีการคัดเกมในการที่ว่าเกมไหนถ้ามีเรื่องเสี่ยงต่อเรื่องความก้าวร้าวรุนแรง
ครับ
นะคะแล้วก็มีเรื่องที่จะไปเกิดอาชญากรรมได้ในเกมบางเกมอย่างเช่นต้องมีการเรื่องการลักขโมยการต่อสู้แล้วก็การฆ่ากันในเกมมันก็จะทำให้เด็กเองซึมซับเรื่องความก้าวร้าวรุนแรงได้เพราะฉะนั้นคือเกมพวกนี้ต่างๆเนี่ยผู้ปกครองก็ควรที่จะห้ามตั้งแต่เบื้องต้นน่ะค่ะตั้งแต่ที่พบเห็น
ครับ อืม ครับ ก่อนที่เราเข้ารายการเนี่ยอาจารย์บอกว่ามีคนเลียนแบบถึงกับขนาดฆ่าคนตายเพราะว่าเลียนแบบจากเกมเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะก็อย่างที่เป็นข่าวของในประเทศไทยเองที่ว่าเด็กเลียนแบบของเรื่องพฤติกรรมเกมแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็ในการที่จะไปทำร้ายฆาตกรรมคน
ครับ อืม
หรือว่าแม้กระทั่งที่จะไปเลียนแบบลองลักขโมย
อืมใช
ครับ
ขโมย่ที่ธนาคารอะไรอย่างเงี้ยค่ะที่เราพบ
ค่ะ
อืม
ข่าวอยู่ตามหนังสือพิมพ์อะไรอย่างเงี้ย
อือฮึ
พวกนี้เนี่ยคือแปลว่าเด็กกลุ่มพวกนี้เนี่ยเขามีการหมกมุ่นมากแล้วก็รู้สึกว่า วิจารณญาณในการที่จะตัดสินใจอะไรต่างๆเขาก็คิดว่ามันน่าจะทำได้แล้วก็ลองทำ
ครับ แล้วสัญญาณอันตรายสำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่จะดูว่าเอ๊ะลูกเริ่มเข้าข่ายแล้วเนี่ยอะไรที่มาเป็นอันดับแรกนะครับ
1คือเรื่องใช้เวลา
ครับ
กับเรื่องเกมมากเกินไปนะคะจนทำให้เสียกระทบของเรื่องการเรียน
ครับ
นะคะอดหลับอดนอนนะคะแล้วก็มันก็ผลกระทบกับเรื่องเสียสุขภาพ
ครับ
ค่ะ
หน้าที่หลักที่ควรจะทำก็ไม่ได้ทำ
ครับ ครับ
นะคะแล้วก็เริ่มมีพฤติกรรมที่เลียนแบบ
ครับ
นะคะที่ดูเหมือนที่จะทำแบบเกมเริ่มมี เห็นของเรื่องอารมณ์ความรุนแรงมากขึ้น
ค่ะ
ครับ
นะคะ
ปัดได้ฟังข่าวจากทางเกาหลีใต้ที่เขามีการจะออกกฎมาเนี่ยนะคะเขาบอกว่าการที่เขาต้องออกกฎควบคุมเลยห้ามเล่นเกมเกินเที่ยงคืนเนี่ยเพราะว่ามีเคสที่ว่าเล่นติดต่อกันหลายวันแล้วก็เสียชีวิตอันเนี้ยมัน
ฮะ ครับ อืม
ค่ะ
เป็นไปได้ใช่ไหมคะ
เป็นไปได้ค่ะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่เริ่มหมกมุ่น พฤติกรรมของการติดเกมเราถือว่ามันก็เหมือนไม่ต่างกันกับเรื่องพฤติกรรมของเรื่องการติดสารเสพติด
อืม
อืมครับ
นะคะเพราะฉะนั้นคือมันก็จะมีความอยากที่จะต้องการเพื่อให้ได้มากมากขึ้น เล่นเกมให้ได้มากขึ้นขึ้นไปอีก
ค่ะ
เพราะฉะนั้น
แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
แล้วก็ควบคุมตัวเองไม่ได้
ครับ
แล้วก็ไปแสวงหาหนทางต่างๆเพื่อจะให้ได้มาของเกมหรือว่าความพึงพอใจที่จากเกม
อ
เพราะฉะ
ืม
ครับ
นั้นก็คือมันก็เป็นพฤติกรรมของการติดชนิดหนึ่ง
ค่ะ
ครับฮะ
ค่ะ
ก็ต้องระวังดูแลสอดส่องลูกๆหลานๆด้วยใช่ไหมคะไม่แต่ว่าไม่ใช่ว่าสอดส่องมาแล้วลงไปเล่นด้วย
ใช่ ครับ <chuckles> บางอย่างเราไปเล่นดูสักนิดหนึ่งเพื่อจะดูว่ารู้
<laughs> จะเล่นด้วยได้บ้าง
ใช่
ว่ามัน
จริงๆเป็นเรื่องที่ดีนะคะ
ค่ะ
ข้างในเป็นไงบ้างครับ
ที่คุณพ่อคุณแม่เนี่ย ให้รู้จักเกมคือต้องทันคือ
อืม
ทำตัวเสมือนที่เป็นเพื่อนเขาได้
ค่ะ
เรารู้จักแล้วเราเข้าถึงเขาได้แล้วก็เราก็จะได้ในการที่จะคัดกรอง
ครับ เหมือนกับพูดภาษาเดียวกัน
อืม
ใช
ใช่ไหมค่
จะ
อ๋อ
รับ
ได้
จะได้
ครับ
คัดกรองได้
ชวนกันเลิกว่าเออพอแล้วเดี๋ยวไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะอืมได้ความรู้เยอะเลยนะคะหลายคนเห็นลูกติดเกมก็จะได้ไม่ต้องเครียดมากเดี๋ยวไม่มีแรงไปทำงานจะได้รู้ว่าจริงๆแล้วมีทางออกก็ลองมาปรึกษาคุณหมอได้ด้วยค่ะ
อืมครับใช่ ครับ ครับ ถูกต้องเลยครับ ครับฮะ
วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณหมอวรรณพักตร์มากนะคะที่
ครับขอบคุณ
ค่ะ
ให้เกียรติกับรายการของเราขอบคุณ
มากครับ
ค่ะ
ครับสวัสดี
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครับ ครับท่านผู้ชม นี่คือสิ่งดีๆที่เราจะมอบให้กับท่านผู้ชมเป็นประจำนะครับทุกเย็นวันจันทร์เวลา 20:30 นนะครับ สำหรับรายการคลับสุขภาพของนักบริหารเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการลงทุนในวันพรุ่งนี้
ค่ะ
Executive Healthcare กับโรงพยาบาล Vejthani วันนี้ผมคุณปัดและก็อาจารย์วรรณพักตร์ก็คงต้องลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าเวลาเดิมครับสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย โรงพยาบาล Vejthani มาตรฐาน JCI โทร 02 734 0000